สวัสดีค่ะแพรวิเดย์ค่ะ คลิปนี้มาแบบยิ่งใหญ่จัดเต็มนะคะ เพราะว่าแพรจะมา unboxing นะคะ กล่องนี้เลยนะคะจาก Daniel Wellington ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันนะคะ แน่นอนล่ะเจอแพร Everyday นะคะ แพรนำโค้ดส่วนลดมาฝากกันอีกแล้วนะ ตอนนี้นะคะที่ Daniel Wellington เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ หรือว่าโปรโมชั่นหลากหลายเลยในเว็บไซต์ daniel wellington dot com นะคะ แต่ว่าแน่นอนมาเจอกับแพรนะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่ม on top ไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะมีโปรอะไรอยู่หน้าเว็บก่อนก็แล้วแต่สามารถใช้โค้ด P E A R D W หนึ่งห้า ลดเพิ่มไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ย้ำว่าถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับการแกะกล่องนะคะ โอ้โห อลังการมากสวยมากเลยนะคะ จะมีทั้งนาฬิกานะคะ Iconic Watch มีสร้อยนะคะ มี CLASSIC BRACELET นะคะ แล้วก็จะมีแว่นกันแดด หมวก แล้วก็จะเป็นกระเป๋าผ้ารวมถึงผ้าปูชายหาดด้วย เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะ กับการเปิดตัว Iconic Pastel Limited Edition Summer สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ใน ไมอามี่บีช นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าก็คือชวนให้นึกถึงทะเลกันเลยทีเดียวนะคะ กลิ่นอายก็จะมีความย้อนยุค มีความสดใส มีความสนุกสนาน รวมถึงมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มาด้วยกัน สาม สีนะคะ คอลเลกชันนี้ก็จะมีสีมิ้นท์ก็คือนี่เลยสีที่แพรใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ น่ารักเนาะเป็นแบบสีเขียวมิ้นท์นะคะ สื่อถึงชายหาดในไมอามี่ยุค แปดสิบ นะคะ และแฟชั่นสไตล์ย้อนยุคค่ะ รวมถึงสีที่สองก็คือสีคาปรีนะคะ เป็นสีฟ้านะ ชวนให้นึกถึงท้องฟ้าสีครามเหนือเกาะคาปรี ให้ความรู้สึกเหมือนแบบได้สูดอากาศบริสุทธิ์สไตล์ชายหาดยุค แปดสิบ นั่นเอง และอีกหนึ่งสีค่ะสำหรับสาวหวานต้องชอบสีนี้แน่นอนนะคะ เป็นสีบลัชนะคะ ชมพูนมนมเนาะ พาคุณไปสัมผัสซัมเมอร์ที่ริเวราฝรั่งเศสในทันทีเมื่อสวมใส่นะคะ เป็นสไตล์ที่แบบเก๋ไก๋สวยงามมาก คนจะนึกถึงว่าเฮ้ยยุค แปดสิบ มันคือแบบย้อนยุคมันจะมีความวินเทจหรือว่าจะมีความแบบโบราณหรือเปล่า แต่ว่าการที่เขาออกแบบให้ใช้สายนาฬิกาโลหะทำจากสแตนเลสขัดเงาเนี่ย ก็คือให้ความรู้สึกที่ทันสมัยช่วยยกระดับซัมเมอร์ของคุณให้ดูแบบ มีระดับมากยิ่งขึ้น ซึ่งขนาดเนี่ยก็เลือกได้มีทั้ง ยี่สิบแปด มิลลิเมตร สามสิบสอง มิลลิเมตร สามสิบหก มิลลิเมตร นะคะ อย่างแพรเองเนี่ยแพรอยากให้ดูแบบ มีความเท่ๆนิดนึง แพรก็เลือกไซส์กลางๆนะคะ ก็คือ สามสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งแบบ แพรชอบจริงๆ เพราะว่าใส่แล้วมันแบบพอดีมาก มีความแบบเท่นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้า ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เนี่ยก็คือจะ เล็กไปอาจจะแบบเป็นสาวหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ สำหรับผู้ชายเนี่ยก็เลือกไซส์ใหญ่ได้เลย สามสิบหก มิลลิเมตร เนาะ แน่นอนแพรบอกว่ามีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ นี่เลย แถมเป็นตัว CLASSIC BRACELET นะคะ เมื่อซื้อ ICONIC Watch นะคะ นี่เลย ใส่คู่กันแบบนี้คือเก๋มาก ชอบมากมันเข้ากันสุดๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะ Classic Bracelet เนี่ยก็มีหลายไซส์นะคะสำหรับแพรใส่ไซส์เล็กสุดก็คือไซส์ S นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกสีได้แม้จะเป็นของแถมนะ แต่ว่าเราเลือกได้เลยจะเอาสีเงิน หรือว่าจะเป็นสี rose gold ก็ได้นะ นี่แพรใส่สร้อยให้ดูนะคะ น่ารักไหม รวมถึงรุ่นอื่นๆหน้าเว็บนะคะ บางรุ่นก็มีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะช็อปอะไรที่มีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้โค้ด on top ของแพรลดได้อีกนะคะ กับ P E A R D W หนึ่งห้า นะคะ ลดเพิ่มไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าลด สอง ต่อเลยทีเดียวนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท daniel wellington ดอท คอม นะคะโปรโมชั่นนี้เนี่ยถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ ชื่นชอบการรีวิว Daniel Wellington เนี่ย สามารถดูในช่องของ Pear everyday ได้เลยนะคะ แพรทำไว้หลายรุ่นมากๆ ไปเลือกชมกันได้เลยนะคะ วันนี้แพรไปแล้ว บ๊ายบาย